นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมเมพุทธเตสสะ รัตนตยธรรมิกา เตชะปสิทธิปสิเทวานารยปรเมสุรา สิทธิพรหมาจอินทาจตุโลกาคัมภิราคกา สมุทธาภูตุงขังคาจัสพรหมชัยยปสิทธิภวันตุเต ชัยยชัยยธรณีธรณีอุตติอุตตินาทินาทิ ชัยยชัยยกะคนละตนละนิสัยนิไรไสเสนเมรุราชาพลนรจี ชัยยชัยยคัมภีรโสภีนาเขตนา ปิศาจภูตการี ชัยยชัยยทุนนิมิตโรคีชัยยชัยยสิง สุธาทานโมขชา ชัยยชัยยวรุณโมขสาตราชัยย ยจัมปาทินาคกุรคันโท ชัยยชัยยกาจักนนตุรงสุกระพุโทสีหาเพียงกทิปา ชัยยชัยยวรุณโมขยาตาชิตาชิตาเสนารีปุณสุติโนรดี ชัยยชัยยสุขาสุขาชีวิชัยยชัยยธรณีตเรสทาสุชัยยา ชัยยชัยยธรณีสันตินสทาสุชัยยา ชัยยชัยยมังกระรัญญาภวะเค ชัยยชัยยวรุณยาเค ชัยยชัยยรากเสสุรภูชเตชา ชัยยชัยยพรหมเมธนากา ชัยยชัยยราชาธิราชาชัย ชัยยชัยยปัทวิสัพพัง ชัยยชัยยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยชัยยมเหสุโร หโรหรินเทวาชัยยชัยยพรหมาสุราโค ชัยยชัยยนาโค วิรุณหโก วิรูปโคจันทิมาราวิอินโทจเวนะเตโยจากุเวโรวารุโนปิจา ทิวายโยจปาจุนโน กุมาโร อัฏฐารถโก อัฏฐารสา มหาเทวาเสติตาปัสสะ ทโยอิสิโนสาวกาสาภาชัยย โมภวันตุเตชัยยธัมโมจะชัยยสังโฆจาทัสสะปาโรจะชัยยกังเอเตนะชัยยเตเชนะชัยยโสทิภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคารังชัยโยปิพุทธตาสริมโตอายังมาราสาจปาปิมโตปราชโยอุโคชยัมโพธิมันเดปโมติตา ชัยยตถา พรหมคณามเห สิ โน ชัยโยปิพุทธตาสิริมโตอายังมาราสาจปาปิมโต ปราชโยอุโคชยัมโพธิมันเดปโมทิตา ชัยยตถา อินทคณามเห สิ โน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมาโตอายังมาราสาชปาปิมาโต ปราชโยอุโคชยัมโพธิมันเดปโมทิตา ชัยยตถา เทวคณามเห สิ โน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมาโตอายังมาราสา ชัมปาปิมาโต ปราชโยอุโคชยัมโพธิมันเดปโมทิตา ชัยยตถา สุปันนาคณามเห สิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมาโตอายังมาราสา จปาปิมาโต ปราชโยอุโคชยัมโพธิมันเดปโมทิตา ชัยยตถา นาคคณามเห สิ โน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมาโตอายังมาราสาจปาปิมาโต ปราชโยอุโคชยัมโพธิมันเดปโมทิตา ชัยยตถา สัพพมคณามเห สิ โน ชยันโตโพธิยาโมเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยันสุชยมังคะเรอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเรอภิเสเกสาพระพุทธานังอาคาปัตโตปโมทติสุนัขตังสุมังคารังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสมโมโตจะสุยิทังพรหมจาริสุปท กินังกายกัมมังวาจากัมมังปทา
กินัง
ปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทา
กินา
นิกัตตวานรพันตเต ปทากิเนเตอัทรธาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสเน อโรคาสุกิตาโหทัสหตเพหิยาติปรี โสนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงทาเนอธิกตาทิคายุกา สัทธาโหนตุสุกิตาโหนตุสัพพทา ราคันตุสัพพสัตตานา ราคันตุชินสาสนา ยากาจิปันธานาเตสังสเพปุเรนตุมโนรธายุทธการเรภวัตสันตุวาสังวาสาวรา การโรกาจุปันทวะเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทา กายสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะทาระหัง ชยันตัวโพธิยาโมเลสากยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยันสุชยมังคะเรอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเรอภิเสเกสาพระพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัขตังสุมัง